ก็อาจจะไปทำธุรกิจของตัวเองเยอะอืมช่วงที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้แบบรับงาน แต่จริง ๆ ก็ก็รับได้นะคะ ยินดี เพราะว่าจริง ๆ งานในวงการบันเทิงก็เป็นงานที่ครีมแบบรักอยู่แล้ว เราทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราไม่ทำหรือเปล่า แต่ว่าจริง ๆ รับได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะตื่นเต้นไหมครับวันนี้กลับมา
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นว่าพี่หวาหวาเลยอ่ะ
อ่ะเป็นไงอ่ะละครละครแล้วก็หายไปเลย
ก็มันเหมือนที่บอกอะคือพอครีมไม่ได้รับงานมาสักพักหนึ่งคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไม่รับหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าจริง ๆ อยากทำอืมเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะถ้าแบบมีอะไรน่าสนใจเราก็อยากที่จะกลับมาทำค่ะ
อืมคิดถึงละครไหม
คิดถึงก็เห็นแบบเพื่อนเริ่มกลับไปเล่นอะไรเงี้ยอย่างคุณเอมี่อะไรเงี้ยเอมี่มรกตใช่ไหมก็เลยแบบเออเห็นเขาเล่นเราก็ดูนะเออติดตามผลงานเขาอะค่ะถ้าวันหนึ่งมีโอกาสแล้วอะไรที่มันเหมาะสมก็คิดว่าจะกลับไปทำค่ะ
อืมก็คืออยากกลับไปรับรับละครความรัก
อืม ใช่ใช่ก็ก็ไม่เหมือนแบบจริงๆธุรกิจเราก็เริ่มที่จะแบบอยู่ตัวแล้วเพราะก็ทำมาแบบสี่ห้าปีแล้วเงี้ยค่ะตอนเนี้ยก็ก็ว่างที่เราคิดว่าเราน่าจะกลับไปทำได้ค่ะ
อืมผู้จัดติดต่อได้เลยเนาะ
อืม ได้ค่ะขอบคุณล่วงหน้า <laughs> ค่ะ
อ่ะถามถึงข่าวลือเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
อ่ะอยากพูดอะไรไหมคะกับข่าวที่ออกมา กับข่าวเรื่องครอบครัวค่ะมีข่าวว่าไม่เห็นมีลงรูปคู่ไม่เห็นอะไรหลายคนจับตามองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ตามนั้นค่ะตามข่าวค่ะ
ก็คือจบ
ก็แยกกันอยู่อืม
มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณ
มันก็มันมีหลายสาเหตุอะพิมว่านะแล้วก็มันเหมือนแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ว่าถ้ามันมันมาถึงจุดนี้แล้วอะครีมก็รู้สึกว่าเราต้องยอมรับแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อแต่ถ้าสำหรับตัวเองนะครีมก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอืม
มันเป็นเรื่องของทัศนคติที่ต่างกัน
ใช่หลายๆอย่างค่ะ
มันมันนานหรือยัง
นานแล้วค่ะนานนาน
เราแยกกันนานแล้ว
นานแล้วค่ะ
หลักปีครับ
ประมาณปีที่แล้วค่ะ
อืม
คือครีมก็ไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือว่าเจอใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงก็ทราบเพราะว่าก็จะไปไหนกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก่อนทำไมถึงจุดนั้น
อะไรนะคะครีมครีมตัดสินใจแล้ว
อืม มันใช้ความพยายาม มันยากขนาดไหนบ้างคะ
มันก็ ครีมว่าเราก็จะรู้ตัว คือ อันนี้ครีมตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเองเราก็รู้สึกว่า เราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะ แต่ว่า บางทีก็ สุดท้ายอย่างที่บอกคือวันนี้ครีมรู้สึกว่า ถ้าเรามีความสุข กับตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ย เราก็อยากจะเลือกหรือทำอะไรที่ที่เรามีความสุขอะอืม
มันจบกันดีไหมคะ
ก็ จะพูดยังไงก็ ก็หาก็คือไม่ได้คุยกันนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันทำให้ทัศนคติเรื่องความรักชีวิตคู่อะไรเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนไหมก็ก็เปลี่ยนนะ คือครีมแค่รู้สึกว่าเหมือนวันนี้อาจจะโตขึ้นด้วยอ่ะ คือมันใช้ระยะเวลามานาน คือเราไม่ได้แบบ เหมือนเพิ่งรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมันนาน แต่พอวันนี้ถามว่าตอนเราอายุเท่านั้นเราก็คิดอีกแบบ พอวันนี้ครีมก็คิดอีกแบบ แต่ถามว่าแล้วเหมือนรู้สึกแบบแย่เลยไหมครีมก็ว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยว มันก็อยู่ที่เรื่องราวของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมมากกว่า
ใช้ชีวิตคู่มา สองสาม ปีที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันก็มีทั้งดีค่ะ แล้วก็ดีทั้งไม่ดี มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พอเรากลับมาใช้ชีวิตคนเดียวเป็นสาวโสดอย่างเงี้ยมันสบายใจขึ้นไหม
คือวันนี้ ครีมแค่รู้สึกว่าครีมอยากทำอะไรที่ที่เรามีความสุขอะแค่นั้นเอง คือถามว่าสบายใจไหม บางทีมันทุกคนมันมีความรู้สึกอยู่แล้ว คือมันมันไม่มีใครหรอกเนาะผู้หญิง คือถ้าเรา ตัดสินใจอะทุกๆคนอะครีมว่าทุกคนก็เป็น แต่พอถ้ามาถึงจุดนี้ครีมก็ว่าเราก็ต้อง ยอมรับความจริงแล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ต้องสตรอง
ใช่ต้องสตรอง
ไอได้กำลังใจจากครอบครัวหรือจากคนอื่นบ้าง
ได้ค่ะได้ก็ได้จากคนรอบข้างแล้วก็ได้จากเพื่อน เพื่อนก็ ก็น่ารักเงี้ยค่ะ เพื่อนก็รู้ว่าว่าแบบเขาก็จะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
การตัดสินใจครั้งนี้มันยากขนาดไหนบ้างสำหรับผู้หญิงคนนี้
ก็ยากนะ แต่ ครีมว่าจริงๆถ้ามันถึงจุดหนึ่งอะค่ะ เราจะรู้ตัวเราเองดีที่สุด
อืม คือเรียกว่ามันเหนื่อยไหมคะกับที่ผ่านมา
<laughs> มันนานมาก <laughs> ก็ ก็ต้องมีบ้างอะค่ะ เออ ไม่งั้นมันก็คงไม่ถึงจุดนี้เนาะอืม
อย่างนะตอนนี้เองพี่ครีมพร้อมที่จะเปิดไหมเนี่ย
พร้อมไหม ตอบไม่ได้ แต่ ก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันมันมีสิ่งดีๆ มีโอกาสที่ดีอะเราก็ ไม่ควรปิดกั้นตัวเองครีมก็รู้สึกว่าเรา เราต้องมีความสุขอะค่ะอืมณวันเนี้ยอืม
แข็งแรงขึ้นยังครับพี่คุณ
แข็งแรงเพราะว่ามันอย่างที่บอกคือมันนาน มันก็นานอะมันก็สักพักแบบใหญ่ๆแล้วอะค่ะคือ
ไม่ ไม่คิดไม่เจ็บไม่เสียใจ
คือวันนี้ เออไม่ไม่ก็ทำแต่ละวันเราก็พยายามแบบไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับครอบครัวบ้างอ่ะอืม
อืม ช่วง ถ้าเกิดอยู่คนเดียวยังมีรู้สึกแปล๊บ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าหลายคนเป็น
ไม่เพราะมันนานแล้วค่ะมัน มันมันเลย จุดนั้นมาแล้วอะค่ะ
ไม่ได้เสียดายชีวิตที่ผ่านมาความรักดีๆอะไรแบบมุมแบบในนั้นเลย
เราก็เลือกแต่เก็บสิ่งดีๆไว้คือว่ามันก็โอเคที่สุดแล้ว
ชีวิตคู่ สาม ปีที่ผ่านมาเสียดายเวลาไหมครับ?
ไม่หรอกค่ะครีมก็เชื่อว่า ตอนนั้นเราก็ต้องคิดดีแล้วคือในทุกช่วงชีวิตที่เราตัดสินใจเราก็คิดดีแล้วล่ะค่ะณวันนั้นแต่ถ้าวันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเราก็ต้อง รับมันให้ได้ค่ะ
ถ้าเกิดรักครั้งใหม่ที่เข้ามาครับ จะต้องเลือกยังไง
หาให้ไหมคะ หาให้เลยไหม
<laughs> จะต้องเลือกไงบ้าง?
ไม่รู้ครีมตอบไม่ได้คือครีมก็ยังไม่ได้คิดไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลยเอาจริงๆคือมันไม่ใช่เรื่อง แรกๆอ่ะที่ครีมคิดตอนเนี้ยครีมแค่รู้สึกว่าโอเคถ้าเรายังทำงานได้เรายัง ทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างครีมอยากจะกลับมาทำตรงนี้ก่อนค่ะ
แต่ไม่เข็ดขยาดกับความรัก
ไม่ค่ะไม่
กลับมารับงานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนี้ก็ลุยงานทำงาน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่เขาด้วย
ฝากร้านขนมด้วยค่ะ ร้านขนมด้วย
ร้านร้านขนมได้ขนมสมพรอืมค่ะ
อ่า
โอเค